ฉันแท้งลูก
คุณเคนดริก
อือคุณเดแทมเบิล
เมียผมเพิ่งจะแท้งลูก
ผมเสียใจด้วยจริงๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะช่วยคุณได้ยังไง
ถ้าลูกผมเป็นนักเดินทางข้ามเวลาแบบผมล่ะ ถ้าเขามีพันธุกรรมที่ผิดปกติเหมือนผมล่ะเป็นไปได้ไหมที่เขาออกมาจากมดลูกเอง
คุณต้องไปหาหมอแต่เชื่อเถอะว่าไม่ใช่หมอแบบผม
แล้วถ้าผมพิสูจน์ได้ล่ะ
ไม่ได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้
ทดสอบแค่ครั้งเดียว ถ้าไม่เจออะไรเลยก็ไม่ว่ากันแล้วผมจะไม่มารบกวนคุณอีกเลย
ผมจะโทรเรียกรปภ
เงินทุนเหรอ กองทุนเบอร์เกอร์เหรอ คุณสมัครไปหรือยังล่ะ
คุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไงเนี่ย
คุณได้มัน
การทดสอบขั้นแรกจะใช้เวลาประมาณสิบนาที โอ้แย่จัง สมองคุณส่งพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าจำนวนมหาศาลออกมาซึ่งทำให้เกิดอาการลมชักในช่วงที่คุณกำลังเดินทางพอดีซึ่งคุณสามารถที่จะเห็นมันได้จากตรงนี้ จะว่าไปเราสามารถใช้ระงับอาการลมชักได้ แต่ ยาที่ว่านี่มันแรงเกินไปสำหรับทารกในครรภ์และถ้าจริงๆแล้วมันมีสภาพคล้ายคลึงกันซึ่งทำให้เกิดการแท้งลูก
ฉันท้องมาสิบเดือนแล้วตอนเนี้ยและเราก็ไม่เคยห่างกันขนาดนี้มาก่อนบางทีลูกอาจจะไม่เดินทางแล้วก็ได้
เราจะหาคำตอบกัน เราจะต้องตรวจดูรหัสพันธุกรรมของเฮลี่ด้วย อีกอย่างเราจะต้องตรวจดูพันธุกรรมด้านเวลาหลังจากนั้นผมอยากทดสอบแบบเดียวกับลูกของคุณ ไม่ต้องกังวลไปนะครับมันจะไม่ส่งผลร้ายต่อเซลล์ในร่างกายคุณแน่แต่บางทีเราอาจจะได้คำตอบว่าจะเอาตัวคุณกลับมาอย่างสมบูรณ์ได้ยังไง
อ๋อที่รัก ตื่นแล้วเข้าคุณเลือดออก รับเด็กมาเลี้ยงก็ได้
มันผิดตรงไหนที่ฉันอยากมีสิ่งที่แสนจะธรรมดาในชีวิต ฉันอยากเป็นแม่คน ฉันอยากจะมีลูกให้กับคุณ ทำไมฉันมีไม่ได้ล่ะ
ผมไม่เคยเห็นภาพเรามีลูกด้วยกันนะ ไม่เคยผมเดินทางไปอนาคตแต่ยังไม่เคยเห็น
ฉัน ฉันไม่อยากฟังเรื่องนี้
คุณก็ได้ยินที่หมอพูดแล้วนี่คุณอาจจะต้องเจอกับ
หยุดเถอะนะ
โอเคเฮนรี่ เออคือมันเป็นระเบียบนะผมเออผมต้องถามคุณอีกเป็นครั้งสุดท้ายว่าคุณอยากทำจริงๆเหรอ
ครับอยากทำ ผมเซ็นเอกสารแล้ว
ใช่